สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีข่าวเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครนจะมาฝากทุกคนกันอีกสักคลิปหนึ่งซึ่งข่าวนี้เนี่ยนะครับผมอาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับพวกเราทุกคนเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันมีผลกระทบทางอ้อมกับคนทั้งโลกเลยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมมนุษยชาติของเราเนี่ยก็กำลังเผชิญกับปัญหาต่างๆนานามากมายไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจนะครับผมปัญหาพลังงานสภาวะโลกร้อนนะครับผมปัญหาที่เกิดจากสงครามและแน่นอนนะครับผมปัญหาเรื่องความอดอยากซึ่งข่าวที่ผมจะเอามาเล่าเนี่ยนะครับผมก็ยิ่งส่งผลนะครับผมต่อวิกฤตขาดแคลนอาหารของโลกเพราะล่าสุดเนี่ยนะครับผมจากที่รัสเซียกับยูเครนเนี่ยถึงจะมีสงครามกันนะครับผมแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็เคยเปิดโต๊ะเจรจากันโดยที่มีตุรกีเนี่ยเป็นคนกลางนะครับผมคอยไกล่เกลี่ยระหว่างเรื่องราวของสองประเทศนี้ซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับข้อตกลงในการส่งออกเมล็ดธัญพืชของทางยูเครนเนี่ยนะครับผมออกทางทะเลดำซึ่ง ยู เอ็น ผ่านทางตุรกีเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการตกลงกับยูเครนว่าอย่าโจมตีเรือขนส่งข้าวได้ไหมเพราะยูเครนเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับผมของทางยุโรปเลยส่งออกเมล็ดพันธุ์ธัญพืชเนี่ยให้กับทั่วโลกซึ่งในเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยก็ตกลงกันนะครับผมว่าจะอนุญาตให้ยูเครนเนี่ยส่งออกเมล็ดธัญพืชได้เหมือนปกติยูเครนเนี่ยจะไม่โจมตีนะครับผมเรือส่งออกดังกล่าวแต่เรียกได้ว่านะครับผมข่าวในเมื่อวานที่ได้ออกมาเนี่ยโฆษกกระทรวงกลาโหมของทางรัสเซียเนี่ยนะครับผมได้ออกมาบอกว่าทางรัสเซียเนี่ยจำเป็นต้องระงับข้อตกลงนะครับผมในการส่งธัญพืชของยูเครนเนี่ยออกไปแบบไม่มีกำหนดซึ่งทำไมอยู่ดีๆรัสเซียถึงต้องมาทำแบบนี้นะครับผมเขาบอกว่ามันเป็นการโต้ตอบการโจมตีกองเรือของรัสเซียในทะเลดำเมื่อไม่กี่วันก่อนทางกองทัพยูเครนเนี่ยนะครับผมได้ใช้ฝูงโดรนจำนวนมากเนี่ยโจมตีเรือรบของรัสเซียที่อยู่ในทะเลดำซึ่งรัสเซียเนี่ยก็ได้บอกว่ามีเรือลำหนึ่งเนี่ยที่ได้จมไปเลยนะมันคือเรือเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับและทำให้มีผู้สูญเสียทางฝั่งรัสเซียเนี่ยเป็นจำนวนมากซึ่งจากการวิเคราะห์แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเป้าหมายที่โดนโจมตีในครั้งนี้เนี่ยมันมากกว่าเรือลำเดียวซะอีกโดยที่ทางรัสเซียเนี่ยก็ได้ตอบโต้โดยการระงับข้อตกลงการส่งออกธัญพืชของยูเครนซึ่งหลังจากที่รัสเซียทำอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าเซเลนสกี้เนี่ยก็ออกมาประณามการกระทำดังกล่าวเลยนะครับโดยที่เซเลนสกี้เนี่ยได้พูดใจความว่าทางรัสเซียเนี่ยนะครับผมเอาเรื่องของการทหารเนี่ยซึ่งทางรัสเซียเป็นคนบุกมาเองแท้ๆเนี่ยเป็นข้ออ้างนะครับผมในการจะกลั่นแกล้งนานาชาตินะครับผมทำไมผู้ชายไม่กี่คนในเครมลินเนี่ยถึงมีอำนาจในการอดอาหารนะครับผมประเทศอย่างอียิปต์อดอาหารประเทศศรีลังกาทั้งที่คนทั่วโลกเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยทำไมเขาต้องมารับกรรมตรงนี้ด้วยเพราะทุกคนครับถึงแม้ว่าอาจากประเทศเราเนี่ยมุมมองประเทศเราเราเป็นประเทศผลิตข้าวผลิตอาหารอยู่แล้วถูกไหม เราอาจจะไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงต่อเหตุการณ์นี้แต่มันก็ยังมีอีกมากมายหลายประเทศเลยที่ยังต้องเผชิญปัญหาของความอดอยากอยู่ซึ่งถ้าเกิดอาหารมันขาดโลกเนี่ยนะครับผมนอกจากความอดอยากแล้วเนี่ยสิ่งที่พวกเราเนี่ยอาจจะเจอกันได้เลยในหนึ่งแน่นอนคืออาหารที่ราคาแพงมากขึ้นนะครับเพราะอาหารจากประเทศเราเนี่ยก็จะถูกส่งออกไปยังประเทศดังกล่าวเหล่านี้เนื่องจากภาวะขาดแคลนค่าครองชีพในประเทศเราเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นอันนี้เนี่ยคือผลกระทบโดยอ้อมมากๆเลยนะครับก็ถึงบอกเลยนะครับว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่อาจจะกระทบต่อทุกคนไม่ใช่แค่ปัญหาเศรษฐกิจไม่ใช่แค่ปัญหาพลังงานแต่ว่าปัญหาเรื่องปากท้องเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับวันนี้ขอฝากไว้เป็นข่าวสั้นๆแล้วกันนะครับผมถ้าหากมีข้อมูลอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาอัปเดตกันในช่อง Politic World นะครับวันนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ